Stop, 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 stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ hitztheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับ ช่วงนี้นะครับเรายังอยู่ใน playlist ของ Review Extension กันนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ plugin ตัวหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับการแชร์คอนเทนต์นะครับในโซเชียลนั่นเองนะครับ โดยที่เจ้า plugin ตัวนี้มีชื่อว่า JL Like นะครับผม ต้องบอกก่อนว่าเจ้า plugin ตัวนี้นะครับสามารถที่จะนำคอนเทนต์ของเรานะครับในเว็บไซต์เนี่ยนะครับนำไปแชร์ในเรื่องของตัวโซเชียลต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ Twitter นะครับก็สามารถที่จะแชร์ได้ และจะมี ตัวโซเชียลอื่นๆ อีกที่เราสามารถเลือกได้ในการแชร์ด้วยนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจรวมถึงนะครับตัวผู้ผู้ผลิตเนี่ยเขายังบอกว่าตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะนับนะครับจำนวนการแชร์ได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าเขาก็ระบุมาว่าเขาเองก็ยังไม่สามารถยืนยันได้เหมือนกันว่าทุกๆ ครั้งที่มีการแชร์เนี่ยจะถูกนับในเรื่องของตรงนี้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่ามันมีในเรื่องของการใช้ เอ พี ไอ หรือโค้ดสคริปต์ต่างๆ ซึ่งมันอาจจะนอกเหนือจากในเรื่องของตัว extension ที่จะสามารถรองรับได้ในเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะมีตัว plugin ในเรื่องของการแชร์คอนเทนต์ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการนับในเรื่องของการนำไปแชร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น plugin ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายเลย เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วไปติดตามชมกันครับผมไปดูกันเลย โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว extension กันนะครับที่เป็นตัว plugin นะครับ โดยที่ plugin ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า JL Like นะครับ ซึ่งเป็น plugin นะครับประเภทแชร์คอนเทนต์นะครับในโซเชียลนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาที่ในเรื่องของการดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่หน้านะครับในเรื่องของตัว Joomla Directory ตัวนี้นะครับ ในหน้านี้เดี๋ยวผมจะ ทำลิงก์ไว้ด้านล่างในใน description ให้นะครับในส่วนนี้ เมื่อเพื่อนๆมาที่หน้าของตัว JL Like แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว Joomla Joomla Lite นะครับ ก็คือจะมาในส่วนของหน้านี้นะครับ ในหน้านี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการบอกเวอร์ชันเอาไว้ว่าตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ อัปเดตเนี่ยคือประมาณ เจ็ด เดือนที่ผ่านมานะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีการอัปเดตแล้วในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าจากที่ทดลองเนี่ยคือก็สามารถนำมาใช้งานในตัวของ Joomla สี่ ได้นะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับก็จะเป็น plugin นะครับในส่วนนี้แล้วก็รองรับทั้ง Joomla สาม แล้วก็ Joomla สี่ นั่นเองนะครับโอเค ทีนี้จริงๆเขาก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆตรงส่วนนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกตัวนี้นะครับก็จะมีเป็น สองเวอร์ชันเวอร์ชันฟรีนะครับแล้วก็เวอร์ชันที่เป็นเสียเงินนะครับในส่วนนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการดาวน์โหลดกัน ก็เพื่อนๆคลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ เราก็จะมาหน้าหลักของผู้ผลิตเขานะครับคือ Joomla Joomla นะครับตัวนี้นะครับ ก็คือ JL Like ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มให้เราดาวน์โหลดนะครับ เราจะจะ scroll ลงมาดูรายละเอียดคร่าวๆในส่วนนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนโอเคก็ลองหรือจะดู demo นะครับในส่วนนี้ก็คือคลิกที่ demo ตัวนี้ก็ได้นะครับอ่าคลิกดู demo เขานะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวที่เป็น demo ตัวนี้ให้ให้อ่าให้เราเห็นว่ามันมีการโชว์ในเรื่องของตัวโซเชียลแล้วก็มีในเรื่องของอาการนับจำนวนด้วยนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นนะในเรื่องของการนับจำนวนนะผมพยายามทดสอบแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ขึ้นนะครับในส่วนนี้ แต่ว่าโดยฟังก์ชันเขาอื่นๆนะมันก็โอเคแหละเราก็ใช้งานได้นะครับโอเค ทีนี้กลับมาที่หน้าหลักก่อนนะครับ ทีนี้เราก็คลิกทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับอ่าดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็ก็ให้ทำการเซฟนะครับอ่า extension ตัวนี้เป็น plugin นะครับ social อ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการเซฟได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมมีเอ่อตัวที่เซฟไว้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เมื่อก็ทำการเซฟได้ตามปกติได้เลยนะครับอ่าผมเซฟทับก็ได้นะครับ ในส่วนนี้โอเคนะครับพอเราเซฟเสร็จปุ๊บนะอ่ะปุ๊บนะครับก็ Open นะครับโอเคเราก็จะได้ชื่อไฟล์นะครับ ชื่อไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้เรามาในเรื่องของตัวที่เป็นหลังบ้านของตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัวที่เป็น extension manage แล้วก็ทำการติดตั้งคือ install นะครับอ่า install แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการนะครับเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วก็ลากนะครับในเรื่องของไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดตรงนี้เนี่ยลงไปในการ install นั่นเองนะครับโอเค เมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาในส่วนของตัวที่เป็น extension นะครับ เลือกที่ในส่วนของตัว plugin นะครับอ่าเลือกที่ plugin แบบนี้นะครับ เอ่อเมื่อเลือก plugin เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับอาจจะคลิกที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เขาจัดเรียงลงมานะครับสองครั้งนะครับ หรือครั้งหนึ่งขึ้นดูตรงนี้นะครับ ให้เป็น ไอ ดี ล่าสุดก็จะเห็นตัว extension ที่เราติดตั้งนะครับ โดยที่เจ้า JL Like ตัวนี้เนี่ยเวลาเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันก็จะมี plugin นะครับที่ใช้ร่วมกับตัว extension ตัวอื่นๆด้วยเช่น เค ทู นะครับ Joom Shopping นะครับ เอ ดี เอส Manager แบบเนี้ยนะครับเขาก็จะมีมาให้ด้วยในส่วนนี้ แต่ว่าหลักๆเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของตัวที่เป็น content ตัวเดียวก็คือตัว JL Like ตัวนี้ตัวเดียวนั่นอ่ะเท่านั้นเองนะครับในส่วนนี้โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้ามาที่หน้านี้แล้วก็ให้คลิกเข้าไปในส่วนของตัว JL Like ตัวนี้ได้เลยนะครับโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยอันดับแรกเราก็มาเรื่องของ status นะครับ เราทำการเปิดการใช้งานเป็น enable แบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะให้ไปดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับ โดยที่ผมใช้ในเรื่องของตัวที่เป็น minimal interior นะครับทำในเรื่องของตัวอย่าง demo ในวันนี้นะครับอ่าผมจะคลิกเข้าไปในเรื่องของตัว content นะครับ ที่ผมทำการใช้ plugin ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับในด้านบนตรงนี้ใต้ชื่อของ title เนี่ยนะครับ ก็จะมีนะครับ plugin นะครับตัวที่เป็น JL Like ตัวนี้แสดงอยู่ก็คือปุ่มโซเชียลพวกนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราเอามาใช้งานเนี่ยมันก็จะมาขึ้นอยู่ในส่วนของตัวที่เป็นด้านบนแบบนี้นะครับ เราสามจริงๆเราสามารถเลือกได้ในใน option ของตัว JL Like นะแต่ว่าผมมากำหนดเบื้องต้นว่าเป็นแสดงที่ด้านบนนั่นเองนะครับโอเค ทีนี้เราจะกลับมาที่ในเรื่องของตัว plugin นะครับ โอเค ในแท็บแรกนะครับของตัว plugin นะครับเขาก็ให้เรา scroll ลงมานะครับเขาก็จะมีในเรื่องของรายละเอียด option นะครับ ให้เราทำการปรับแต่งได้นะครับ ในหัวในหัวข้อแรกเนี่ย auto add intro เนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของการ add นะครับ ในเรื่องของ tag OG ที่เอาไปใช้ในเรื่องของการแชร์พวก Facebook แบบนี้นะครับโดยหลักก็ให้เราเลือกเป็น yes นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ในหน้าของตัวที่เป็นคอนเทนต์ของผมเนี่ย เมื่อเราคลิกขวานะครับ แล้วก็ view source page นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมี meta OG ของตัวนี้อยู่นะครับ ก็คือในส่วนนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มมาจากในเรื่องของตัว plugin JL Like นะถ้าเราไม่เปิดตัวนี้นะครับ เราเลือกเป็น no แบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วทำการ save นะครับ เวลาเรามา refresh ที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าตัว meta tag OG ตัวนี้เนี่ยมันก็จะหายไป นั้นเวลาเราเอาไปแชร์เนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบในเรื่องของการแชร์นะครับในส่วนนี้เบื้องต้นก็คือแนะนำว่าตรงนี้เนี่ยให้เปิดนะครับ เลือกเป็น yes แบบนี้ไว้นะครับ ตาม default ก็ได้นะครับในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของตัว enable count ตัวนี้ก็คือเป็นการนับจำนวนนะครับ ให้เราเปิดไหมเราก็เปิดไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถึงจะทดสอบได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ description source นะครับ โดยที่เขาจะมี สาม หัวข้อด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น description source หนึ่งเอ่อ source หนึ่ง source สอง source สาม นะครับ โดยที่แต่ละหัวข้อเนี่ยก็จะให้เราสามารถเลือกรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ โดยที่นะครับ description นะครับก็คือในส่วนของตัวที่เป็น intro text นั่นเองนะครับ full text ก็คือในส่วนของตัวที่เป็น text ที่อยู่ในส่วนของ full content นั่นเองนะครับ ส่วน meta description ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น meta description ของ content นั่นเองเหมือนกัน ดังนั้นเราก็สามารถที่จะระบุตรงนี้ได้แต่ว่าเบื้องต้นนะเราก็เลือกเป็น description แบบนี้ก็ได้แล้ว full text อันที่ สอง อันที่ สาม เป็น meta description แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนนี้โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ ก็จะถามว่า delete plugin tag ไหมหมายความว่าถ้ามันมีในเรื่องของแท็กตัวอื่น ๆ ที่มันมาซ้ำกันเนี่ย ก็จะให้ลบตัวนั้นออกไปก่อนไหมก็เราก็เลือกเป็น yes ตามค่า default ได้เหมือนกัน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของตัว default image ไหมนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ในเรื่องตัวที่เป็นรูปนั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมาเอ่อ enable open gap ไหมเราก็เลือกเป็น yes ตามปกติได้นะครับ ส่วนหัวข้ออ่าช่วงล่างนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับแต่งในเรื่องของสคริปต์ต่างๆ อันนี้เราใช้ค่า default ของเขาก็ได้นะครับ อย่างเช่นพวกให้มี www หรือไม่มีเวลาเราเอาไปแชร์แบบนี้นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ได้ แต่ว่าโดยเบื้องต้นนะผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นค่า default ของเขานะครับ ดังนั้นในส่วนนี้จนถึงข้อสุดท้ายเนี่ยเราก็ใช้เป็นค่า default ปกติไปไม่ต้องปรับอะไรในส่วนนี้ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับก็จะเป็น social share นะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นรายการนะครับที่เราสามารถเลือกได้ว่าต้องการให้มีปุ่มแชร์ของในเรื่องตัวโซเชียลเนี่ยอะไรบ้างนะครับ อันแรกเนี่ยมันก็จะเป็น enable Facebook เราต้องการมีปุ่ม Facebook ไหมโดยหลักเราก็เลือกเป็นอ่า yes แบบนี้นะครับ order ก็คือการจัดเรียงลำดับที่หนึ่งนะครับลำดับที่ สอง ตัวนี้นะครับชื่ออะไรเนี่ยนะครับ ตัวนี้เราต้องการไหมถ้าเราไม่ต้องการเราก็ no อันไหนที่เราไม่รู้จักเนี่ยเราก็ no ไปก็ได้ครับ อย่างนี้ twitter อย่างเงี้ยอ่า yes ไปนะครับ อันไหนที่เราไม่รู้จักเราก็ no ไปนะครับ Link this อย่างนี้เราก็ yes ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็ Pinterest แบบนี้เราเราก็ yes ได้อย่างเงี้ยคือเราก็เลือกปุ่มนี้ที่เราต้องการนำมาอ่านำมาเป็นปุ่มแชร์ในส่วนของตัวคอนเทนต์นั่นเองนะครับโอเค ต่อมาก็คือในเรื่องของแท็บที่ สาม คือ button style ก็คือเป็นในเรื่องของปุ่มแล้วนะครับ รูปแบบว่าตำแหน่งของตัวปุ่มนะครับ ว่าต้องการอยู่ทางไหน ซ้ายขวาหรือว่าอยู่ตรงกลางอ่ะสมมติว่าผมปรับอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับทำการเซฟนะครับ จากนั้นนะครับอ่ะมา refresh ที่ใหม่นะครับอ่ะเห็นไหมครับว่าปุ่มตัวนี้นะครับ มันก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ถ้าเราปรับไปอยู่ทางขวาแบบนี้อ่ะเราทำการเซฟนะครับ อ่าเราก็ refresh ใหม่นะครับ มันก็จะมาอยู่ทางขวาแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาอันนี้ผมให้เป็น default คือไปอยู่ทางซ้ายนะครับ แล้วก็เป็น dock button ไหมก็คือเป็นปุ่มลอยที่อยู่ด้านข้างไหม ถ้าเราต้องการเราก็เลือกเป็น yes ก็ได้นะครับอาจเป็น yes แบบนี้ เรามาลอง refresh ดูนะครับ ก็จะเป็นปุ่มอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานในส่วนของตัวที่เป็นปุ่มโซเชียลด้านข้างได้เหมือนกันนะครับ โอเค แต่เบื้องต้นผมก็อยากให้มันอยู่ในตัวคอนเทนต์ตามปกตินั่นเองนะครับ ต่อมาคือ enable mobile C S S ไหมก็โอเค แล้วก็เลือกเป็น yes ตาม default ได้นะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวส่วนโค้งนะครับของปุ่มเนี่ยต้องการให้มีตัวความโค้งไหมเบื้องต้นเนี่ยผมก็ใส่เป็นศูนย์นะครับ ถ้าใครต้องการสมมติว่าให้ปุ่มมีความโค้งก็ใส่เป็นสัก ยี่สิบ แบบนี้อ่ะลองเซฟดูนะครับ จากนั้นมาลอง refresh ดูนะครับ อ่ะปุ่มมันก็จะดูเป็นกลมๆแบบนี้นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ในส่วนนี้โอเค ถ้าไม่ชอบเราก็ใส่เป็นศูนย์ไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ dimension นี่คือขนาดของตัวปุ่มเนี่ยเราก็ประมาณสักอ่าสี่สิบ ก็ได้นะในส่วนนี้ เราก็จะได้ถ้าถ้าใครต้องการใหญ่หน่อยก็สมมติ หกสิบอ่าเราใส่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ หกสิบอ่า refresh ดูนะครับ ปุ่มมันก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกเห็นไหมครับนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าเราลองดูว่าขนาดที่ต้องการเนี่ยมันประมาณไหนอ่ะผมตั้งไว้ประมาณที่ สี่สิบ นะครับ มันก็จะได้ปุ่มประมาณนี้นะครับ ในส่วนของของที่เป็น สี่สิบ นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ margin ก็คือระยะห่างของตัวปุ่มเนี่ยแล้วเราก็ใส่ไปได้ว่าต้องการระยะห่างมากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมก็ใส่เป็น สาม ไว้นะครับ font size ก็เลือกเป็น หนึ่ง นะครับ เป็น อาร์ พี เป็นค่าของ อาร์ พี เอ็ม นะครับ เราก็ใช้เป็น หนึ่ง ค่าทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะครับ button text ก็คือเป็นข้อความนะ สมมติว่าผมใส่หนึ่งเนี้ยมันก็จะมีข้อความเนี้ยเกิดขึ้นนะครับอ่าเซฟก่อนนะครับแล้วก็มา refresh ดูนะครับ ก็จะมีข้อความที่เกิดขึ้นด้านบนของปุ่มนั่นเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะอยากมีข้อความนะครับ เพื่อให้เกิดการแชร์มากขึ้นก็อาจบอกว่า อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่าลืมแชร์นะครับ สมมุตินะอ่าเราใส่ไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็ refresh ดูนะครับ อ่าเราก็จะมีข้อความแบบนี้ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นคำอะไรที่มันทำให้เขาแบบเอออยากจะช่วยแชร์ข้อมูลของเว็บไซต์เราเนี่ยก็ทำการใส่เป็นข้อความเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้โอเค ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อ enable ตัวนี้นะ enable t w i s นี่ไม่ผมไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ always to category หมายความว่าต้องการให้มีปุ่มแชร์เนี่ยในหน้าที่เป็นตัวหน้า category box ไหมนะครับ ถ้าต้องการเนี่ยก็เลือกเป็น yes แบบนี้นะครับ เวลาเราเซฟปุ๊บนะครับ ให้เรากลับมาที่ในหน้าของตัวที่เป็น category นะครับ ก็จะเห็นว่ามีปุ่มเนี้ยโชว์อยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการมีเราก็มาทำการเลือกตรงนี้เป็น no นะเท่านั้นเองนะครับ อ่าเซฟ โอเค จากนั้นเราก็ refresh ใหม่ อ่า ปุ่มมันก็หายไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็ทำการคลิกเข้าไปเหมือนเดิม ก็จะมีอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็น display option นะครับ อ่า แท็บนี้นะ display option ของ plugin นะครับ หัวข้อแรกเนี่ยก็คือเราจะไม่ต้องการแชร์ในเรื่อง เออเรา เราจะไม่ต้องการแสดงในเรื่องปุ่มแชร์เนี่ยที่หมวดหมู่ไหนก็ให้เราเลือกหมวดหมู่ที่เราไม่ต้องการที่จะให้มีปุ่มนะ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ โดยวิธีเลือกเนี่ยถ้าถ้ามีหลายหมวดก็กดในเรื่องของ shift นะครับ แล้วก็เลือกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีหมวดเดียวก็คลิกตามปกติได้เลยนะครับ ต่อมานะ อันนี้ผมต้องเลือกเป็น สอง อันแบบนี้โอเค ต่อมาก็คือเป็นตำแหน่งนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะแสดงในเรื่องของปุ่มเนี่ยตรงไหนบ้าง โดยหลักเนี่ยผมก็ตั้งไว้ที่ top ใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆเราก็จะสามารถเลือกเป็นข้างล่างก็ได้ หรือว่าด้านบนก็ได้นะครับ Source Image เนี่ยหมายความว่าตัว Image ที่เราจะถูกดึงไปแสดงในตัวของโซเชียลเนี่ย เราต้องการที่จะใช้ Image จากส่วนไหนนะครับ ในที่นี้เขาจะเลือกเป็น Image Field เอาไว้ Image Field ก็คือนะครับ อ่าเรากลับมาในส่วนของตัว Content หน่อยนะครับ Article นะครับอ่าเข้ามาในนี้นะครับ Image Field ก็คือในส่วนของตัวที่เป็น Image and Link ตัวนี้นะครับ ก็คือรูปที่เราใส่ในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่รูปในตัวนี้ แต่เราไม่ใส่ในเรื่องของตัวรูปนี้เนี่ย เวลาเราเอาไปแชร์เนี่ยรูปมันก็จะไม่ขึ้นนะครับในส่วนนี้นะครับอันนั้นเวลาใส่ก็คือถ้าเลือกเป็น Image Field นะครับ ก็คือใช้ในส่วนของตัวที่เป็นแท็บ Image and Link นั่นเองนะครับ โอเค นี้เรากลับมาที่ plugin นะครับ plugin ทีหนึ่งนะครับ plugin อ่าเข้าไปนะครับ โอเค ทีนี้มันก็จะมีอีกอันนึงคือเป็น text ก็คือในเรื่องของตัวที่เป็น content นั่นแหละครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกเป็น text ก็อาจจะไปใส่รูปในเรื่องของตัวที่เป็น text ใน content ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าโดย default เนี่ยเราก็ใส่ในเรื่องของตัวที่เป็น image field ตัวนี้ก็ได้นะครับในส่วนนี้นะครับ โอเค ต่อมา description description source เนี่ยก็คือในส่วนของตัวที่เป็น intro text ก็คือ description ที่เขาไปเอาดึงมาใช้งานเนี่ย ก็ให้ดึงมาจากในส่วนของตัวที่เป็น intro text นั่นเองนะครับในส่วนนี้ โอเค ดังนั้นในเรื่องของตัว option ของตัวเอ่อเอ่อ JL Like ตัวนี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้มีอะไรมาก นอกนั้นมันจะเป็นในเรื่องของการกำหนดในส่วนของตัวที่เป็น extension ที่ใช้ร่วมพวก เค ทู Visual Mart พวกนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆใช้ก็มาลองปรับในส่วนของตัวนี้ดู แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดในการปรับที่ไม่ได้เยอะอะไรมาก เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวฟรีนั่นเองนะครับในส่วนนี้ โอเค ทีนี้เราก็จะมาทดสอบกันนะครับ สมมุติว่าโอเคผม refresh ตัวนี้ใหม่นะครับ โอเค ทีนี้ผมต้องการที่จะนำไปใช้งานนะครับ ผมก็ทำการคลิกในเรื่องของตัวที่เป็น Facebook แบบนี้นะ คลิก Facebook แบบนี้นะครับ อ่า สังเกตดูว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นนับในในการแชร์ให้กับเรานะครับ ซึ่งโดยหลักผมก็จะรู้สึกว่าเออมันมีการนับให้ แต่ว่าพอแชร์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะหายไปนะ ผมก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลจากที่เขาบอกไหมนะว่าในเรื่องของการใช้งานจริงๆ มันก็จะมีในเรื่องของ เอ พี ไอ เรื่องของสคริปต์ต่างๆ ที่อาจจะถูกปิดใช้งานไปแล้วในส่วนของตัวที่เป็นเคาน์เตอร์หรือเป็นตัวที่นับแบบนี้นะครับโอเคดังนั้นเวลาเราเอาใช้ ตัวแชร์จาก Facebook เนี่ยเราก็จะได้รูปเต็มแบบนี้ของตัวที่เป็นตัวแชร์ เพราะว่ามันจะมี extension บางตัวเนี่ยถ้าเราเอาไปแชร์โดยตรงเนี่ยบางทีรูปมันจะเป็นแค่ครึ่งเดียว แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยรูปมันก็จะแสดงเต็มตามขนาดที่เราดึงมาใช้ในเรื่องของ tab image and link ของ content นั่นเองนะครับนั้นเราก็สามารถที่จะแชร์ได้อ่ะ อันนี้ผมจะทดสอบนะครับ ทดสอบงานครับอ่าอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ทำการโพสไปที่ Facebook อ่าโพสไปที่ Facebook ได้เลยอย่างนี้นะครับ อ่า รอสักครู่หนึ่งนะครับอ่าโอเค ทีนี้ผมก็มาดูที่ Facebook ผมนะครับอ่า Facebook Facebook อ่า เห็นไหมครับว่าตอนนี้มันก็ขึ้นมาเต็มตรงส่วนนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะเอ่อใช้งานในส่วนของตัวที่เป็นแชร์แบบนี้ได้แบบง่าย ๆเลยนะครับโอเค อันนี้เดี๋ยวผมลบก่อนนะครับ อ่า อันนี้ออกไปก่อนนะครับโอเค ทีนี้ก็กลับมาในส่วนของตัวหน้าแรกดังนั้นเราก็สามารถที่จะแชร์แบบนี้ได้ แต่พอเรา refresh นะครับอ่ะเรา refresh ใหม่นะครับ เราลอง refresh ใหม่ปุ๊บ อ่า ตรงนี้ที่มันนับไว้มันก็หายไปนั้น ตรงนี้ผมยังก็ยังไม่ทราบว่าด้วยสาเหตุอะไรนะแต่บอกว่าโอเคแหละในเมื่อมันนับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรในส่วนนี้ก็ถือว่าเราก็ใช้งานในเรื่องของการแชร์ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ กำหนดเรื่องของรูปเนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเอามาจากในเรื่องของแท็บ Image and Link นั่นเองนะครับโอเคครับ ในเรื่องของตัว JL Like นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับ และถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามไปด้านล่างได้เลยยังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบอีกทีหนึ่งโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ